สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับการติดตั้งไดรเวอร์นะครับให้กับเจ้าตัวสแกนเนอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสแกนเนอร์ของ Plustek นะครับเป็นรุ่น SmartOffice PS406 นะครับ โอเคนะครับ มาหาไดรเวอร์กันเลยครับก็ก่อนอื่นนะครับตอนนี้นะครับผมยังไม่เสียบสาย USB นะครับจากเจ้าตัว สแกนเนอร์นะครับเป็น Plustek นะครับยังไม่ได้เสียบนะครับแต่ผมจะไปหาไดรเวอร์ก่อนนะครับโดยการเปิด Google Chrome นะครับ จากนั้นพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปนะครับเป็น Plustek แล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับ PS406 นะครับ แล้วก็คำว่า driver เพิ่มเติมเข้าไปนะครับจากนั้น Enter นะครับ จากนั้นนะครับ สังเกต URL นะครับ URL ในที่นี้ควรเป็น URL ของเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับในที่นี้เป็นของ Plustek นะครับ ก็ต้องสังเกตนะครับว่าเป็น URL ของ Plustek หรือเปล่า นะฮะจากที่ผมสังเกตนะครับสองอันแรกนี้คือใช่นะครับส่วนอันอื่นๆนะครับผมไม่ขอทดลองด้วยนะครับโอเคผมกดเข้าไปนะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เจอลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าของใครนะครับไม่ชัวร์นะครับผมก็แนะนำนะครับว่าให้ นะ ย้อนกลับไปนะครับเนี่ยคลิกที่ URL อันนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นพิมพ์ชื่อรุ่นนะครับเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับ รุ่นที่ ผมจะติดตั้งนะครับเป็นรุ่น Smart Office นะครับคลิกเข้าไปครับ จากนั้นคลิกชื่อรุ่นนะครับเข้าไปนะครับเป็น PS406 นะครับ PS406 นะครับเป็น 406 ธรรมดาด้วยนะครับคลิกเข้าไป จากนั้นกด Search โอเคนะครับมันก็จะเจอกับไดรเวอร์ในส่วนนี้นะครับขึ้นมาลักษณะประมาณนี้นะครับหรือท่านจะ พิมพ์คีย์ตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับ PS406 จากนั้นกด Search นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ กด Search นะครับ เมื่อคลิกดาวน์โหลดนะครับท่านก็จะได้กับไฟล์ดาวน์โหลดนะครับขึ้นมานะครับ ระบบปฏิบัติการที่รองรับนะครับก็ดังต่อไปนี้นะครับที่มันแจ้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็คลิกนะครับในส่วนที่ในตัวที่ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้น กดนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับจากนั้น คลิกเข้าไปนะครับหรือใครจะทำการ คลายไฟล์ครับแตกไฟล์ออกมาก่อนก็ได้นะครับนะฮะหาไฟล์คำว่า setup นะครับ .exe นะครับตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นกด yes นะครับ เลือกภาษานะครับในที่นี้ผมแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กด next นะครับ กด next ขั้นตอนนี้เรารอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับบอกว่าให้เรานั้นรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ สักหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ผมก็แนะนำนะครับให้ท่านทำการ ตอบ yes นะครับจากนั้นกด finish ไปก่อนแต่เนื่องจากผมสาธิตอยู่นะครับ ผมขอกด no ไปก่อนนะครับจากนั้นกด finish โอเคนะครับ เมื่อติดตั้ง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงด้านหน้าเดสก์ท็อปนะครับก็จะมีโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ และก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับขึ้นมา1นะฮะ มีซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับสแกนนะครับ ชื่อว่า Plustek นะครับ Smart Office นะฮะ PS406 นะครับ V5 นะครับนะฮะ นี่คือซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับการสแกนนะครับ นะ ผมยังไม่ได้เสียบสาย USB จากสแกนนะครับเสียบเข้าไปเลยครับ ต้องเปิดสวิตช์ตัวเครื่องด้วยนะครับ และให้สังเกต ด้าน ขวามือด้านล่างนะครับตรง status ตรงนี้นะครับถ้าท่านสังเกตดูนะครับมันจะเปลี่ยนจากกากบาทเป็นลักษณะของสีฟ้านะครับแบบนี้มีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเคทดลองกดที่ Start นะครับแล้วก็ไปที่ ส่วนของซอฟต์แวร์ใหม่นะครับถ้าไม่สะดวกนะครับเราก็สามารถ สร้าง shortcut ออกมาได้นะครับโดยการคลิกขวานะครับ นะแล้วก็ Open File Location เลยนะครับ จากนั้นคลิกขวาอีกครั้ง แล้วส่งออก หน้า Desktop นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่เนื่องจากผมยังไม่ได้รีสตาร์ทคอมพิวเตอร์นะครับก็อาจจะมีปัญหาเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีก ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เมื่อเราทำการรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ไป1ครั้งนะครับ นะเราก็กลับมานะครับ ทดลองใช้นะครับซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือ Doc Action Plustek นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมาเป็นโฟลเดอร์นี้นะครับมันอยู่ที่ Start นะครับแล้วก็ชื่อหัวข้อว่า Plustek นะครับ Plustek Smart Office นะครับและชื่อของมันนะครับก็คือ Doc Action นะครับ Plustek นะครับท่านคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับถ้าหากไม่ขึ้นนะครับให้สังเกตตัวเครื่องนะครับว่าเปิดปุ่ม power แล้วหรือยังนะครับอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับมุมขวามือบน นะครับ หรือนะครับสังเกตดูนะครับ มุม status ขวามือก็ได้นะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับถ้าเป็นสีฟ้านะครับแสดงว่าเปิดเครื่องและเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่เชื่อมต่อนะครับมันจะเป็นเครื่องหมายกากบาทสีแดง นะครับลักษณะประมาณ นะลักษณะจะเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคนะครับวิธีการใช้งานนะครับซอฟต์แวร์นะครับ หัวข้อนะครับเหล่านี้นะครับเป็นหัวข้อที่ท่านต้องศึกษาการใช้งานนะครับ อันแรกนะครับเป็น PDF นะครับเป็น PDF นะเป็นไฟล์ PDF นะครับอย่าเพิ่งไปคลิกนะครับถ้าท่านคลิกปุ๊บมันจะสแกนให้เราเลยนะครับ หัวข้อที่ผมจะแนะนำนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ นะหัวข้อที่แนะนำนะครับก็คือ save นะไว้ที่ไหนนะครับนั่นก็คือมันบอกว่านะครับเซฟไว้ที่ชื่อ scan doc นะครับนั่นก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ นะไฟล์นะครับท่านสามารถ ตั้งค่าได้นะครับตาม ลักษณะที่ท่านใช้นะครับนะฮะให้เหมาะสมได้เลยนะครับ นะฮะหรือจะเป็นค่า default นะครับค่า default ปกตินะครับก็จะเป็นที่เขาตั้งมาอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ ตัว ไฟล์นะครับในที่นี้เป็น PDF นะครับดูให้ดีนะครับ PDF นะครับเป็น Color เป็น Gray PDF เป็นขาวดำ PDF นะครับ สแกนนะครับ หน้าเดียวนะครับด้านบนนะครับ หน้าเดียวด้านล่างและก็หน้าหลังนะครับ หน้าหลังนะครับ ในส่วนนี้คือ การกำหนดนะฮะท่านทดลองเล่นได้นะครับทดลองเล่นได้นะครับขนาดของการสแกนนะครับเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับในที่นี้ผมเลือกเป็น A4 นะครับท่านสามารถทดลองได้นะครับอย่างเช่น Auto Size หรือขนาดอื่นๆนะครับโอเคนะครับโหมดของการสแกนนะครับเลือกเป็น Auto หรือ Color นะครับถ้าท่านเลือก Auto มันก็จะทำการปรับเปลี่ยนเอกสารให้เองอัตโนมัติ นะครับแต่ผมเลือกเป็น Color ทั้งหมดนะครับDocument Type นะครับก็คือเอกสารนี้เป็นรูปแบบใดนะครับเป็นรูปแบบ นะเป็นรูปแบบรูปภาพเป็นรูปแบบของ รูปภาพและก็ตัวหนังสือนะครับอันนี้ นะถ้าเป็นเอกสาร นะครับผมแนะนำ คือทดลองได้นะครับถ้าเป็น รูปภาพผสมตัวหนังสือซึ่งค่า default นะครับก็คือเป็น photo และก็ text อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาครับความละเอียดนะครับ นะความละเอียด ก็เริ่มตั้งแต่100จนถึง600นะครับซึ่งก็อาจจะปรับแต่งได้เป็นค่า custom แต่ผมแนะนำนะครับถ้าไม่ต้องการความละเอียดของเอกสารมากให้ลดลงมานะครับเพื่อความเร็วในการสแกนนะครับ ผมจะลดมาที่150นะครับ ความสว่างนะครับ Bright Contrast ส่วนนี้ผมแนะนำให้ทดลองนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับผมจะไม่ปรับนะในส่วนนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเอกสารกันนะครับ นะเมื่อท่านตั้งค่าต่างๆได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างอื่นท่านทดลองได้นะครับ นะ ผมก็กด apply นะครับจากนั้นวิธีการใช้นะครับผมก็กดปุ่มนะตัวนี้นะครับกดปุ๊บเครื่องก็จะทำการสแกนให้กับ เรานะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ หน้านี้หยุดไปนะครับ เอกสารที่สแกนนะครับ อยู่ที่นี่นะครับท่านดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ มันบันทึกไฟล์ให้เราแล้วนะครับ ท่าน เปิดขึ้นมานะครับแล้วลองสังเกตดูนะครับ นะฮะ ถ้าหากนะครับว่าภาพที่ได้มันมืดไปนะครับ มันมืดไปนะฮะรูปอย่างเช่นรูปนี้นะครับมันมืดไปนะครับนะภาพนี้นะครับหน้านี้นะครับมันมืดไป นะครับมันมืดไปให้ท่านนะครับ ทำ ดังต่อไปนี้นะครับให้ทดลองปรับนะครับ brightness เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น นะครับเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ ทดลองอย่างนี้ก่อนกด apply นะครับ จากนั้นทดลองสแกนเอกสารอีก นะครับ โอเคนะครับกลับไปดูที่โฟลเดอร์นะครับมันก็จะเป็นโฟลเดอร์ถัดไปนะครับผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา เห็นไหมครับมันจะสว่างขึ้นนะครับมันจะสว่างขึ้น นะครับ มันจะสว่างขึ้นนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับในการใช้งานนะครับเบื้องต้น นะครับส่วนปุ่มอื่นๆนะครับ เช่นนะครับ เซฟเป็นรูปภาพนะครับในส่วนนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ท่านคลิกหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับถ้ามาหน้านี้แล้วท่านคลิกอีกหนึ่งครั้งมันจะเป็นการ สแกนนะครับโอเคนะครับเมื่อมาหน้านี้นะครับให้สังเกตก่อนนะครับ มันบอกว่าเปิดด้วยโปรแกรม นะชื่อโปรแกรม MS Paint นะฮะแต่ถ้าท่านไม่ต้องการเปิดกับโปรแกรมนี้ท่านก็เลือกเป็น Windows Photo View ได้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้น สังเกตอย่างอื่นนะครับ ผมบอกว่าต้องการเป็นดูเพล็กหน้าหลังนะครับเลือกนะครับ ขนาดเป็น A4 นะครับ เลือกการสแกนเป็นแบบ Color นะครับขนาด Solution 200 นะครับ แล้วก็ปรับความสว่างมา 30 นะครับ จากนั้นกด Apply นะครับ และผมกดนะครับ ที่ปุ่มนะอีกหนึ่งครั้งนะ เห็นไหมครับมันก็จะเปิด นะครับด้วยโปรแกรม Windows นะครับ Photo View นะครับให้เราขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นการบันทึกรูปภาพนั่นเองนะครับ เราก็มาดูจากหน้านี้ก็ได้นะครับมันจะมาเซฟไว้ที่เดียวกันนะครับก็คือ Scan Doc ซึ่งเราปรับเปลี่ยนได้อีกนะครับเราปรับเปลี่ยนได้อีกนะครับลักษณะประมาณนี้ นะครับท่านก็จะได้ออกมาเป็นรูปภาพ นะครับ นี่คือลักษณะการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้าตัวสแกนเนอร์ Plustek นะครับ Smart Office PS406 นะครับทั้งการติดตั้ง ไดรเวอร์นะครับซึ่งไดรเวอร์ก็จะมีซอฟต์แวร์ Doc Action นะครับของ Plustek มาให้ด้วยนะครับในส่วนอื่นๆนะครับท่านสามารถทดลอง เล่นดูได้นะครับซึ่งมันก็จะมีประมาณ9หัวข้อนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ นะฮะเจ้าตัว Plustek อยู่นะครับ Smart Office PS406 อยู่นะครับ นะฮะแล้วก็กำลังหาวิธีแนวการใช้งานอยู่นะครับผมก็เอามานำเสนอให้ท่านไปแล้วนะครับในส่วนอื่น สามารถทดลองเล่นได้หัวข้อสำคัญก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ